นี่ไม่ใช่คุกกี้ธรรมดานะคะ แต่เป็นขนมแผ่นบางมะพร้าวและเมล็ดเชียที่ตั้งใจเตรียมไว้ให้สาวๆที่หิวตอนกลางคืนโดยเฉพาะเลยค่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าเมล็ดเชียและมันแก้วเป็นอาหารด่างจากธรรมชาติ กินบ่อยๆดีต่อร่างกายมากๆ วัตถุดิบก็คัดมาอย่างดี ทั้งเมล็ดเชีย มันแก้วคุณภาพดี แผ่นมะพร้าว พุทราแดง และวัตถุดิบที่มีประโยชน์อีกหลายอย่าง กัดเข้าไปคำแรกก็ได้กลิ่นหอมของมะพร้าวเลย อุดมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ กินทุกวันวันละไม่กี่ชิ้นก็ดีมากเลยค่ะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุหรือเด็กๆ แนะนำให้ตุนไว้เลยนะ ใครที่ไม่ชอบกินข้าวเช้าห้ามรู้เด็ดขาดเลยนะคะ นี่คือขนมแผ่นบางเมล็ดเชียพุทราแดง มันแก้วและมะพร้าว ทำจากธัญพืชล้วนๆ ไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างคัดมาอย่างดี ทั้งเมล็ดเชีย มันแก้วคุณภาพ แผ่นมะพร้าว และพุทราแดงที่เต็มไปด้วยสารอาหาร เรียกได้ว่าเป็นธัญพืชแท้ๆเลยค่ะ แถมยังแพ็คแบบซองเล็ก สะอาดพกง่าย หยิบกินก็สะดวก ตื่นเช้ามากินแทนมื้อเช้าได้เลย ทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็สามารถทานได้อย่างสบายใจ ถ้ายังไม่เคยลอง แนะนำเลยค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาด นี่ไม่ใช่คุกกี้ธรรมดานะคะ แต่เป็นขนมแผ่นบางมะพร้าวและเมล็ดเชียที่ตั้งใจเตรียมไว้ให้สาวๆที่หิวตอนกลางคืนโดยเฉพาะเลยค่ะ หลายคนยังไม่รู้ว่าเมล็ดเชียและมันแก้วเป็นอาหารด่างจากธรรมชาติ กินบ่อยๆดีต่อร่างกายมากๆ วัตถุดิบก็คัดมาอย่างดี ทั้งเมล็ดเชีย มันแก้วคุณภาพดี แผ่นมะพร้าว พุทราแดง และวัตถุดิบที่มีประโยชน์อีกหลายอย่าง กัดเข้าไปคำแรกก็ได้กลิ่นหอมของมะพร้าวเลย อุดมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ กินทุกวันวันละไม่กี่ชิ้นก็ดีมากเลยค่ะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุหรือเด็กๆ แนะนำให้ตุนไว้เลยนะ ใครที่ไม่ชอบกินข้าวเช้าห้ามรู้เด็ดขาดเลยนะคะ นี่คือขนมแผ่นบางเมล็ดเชียพุทราแดง มันแก้วและมะพร้าว ทำจากธัญพืชล้วนๆ ไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างคัดมาอย่างดี ทั้งเมล็ดเชีย มันแก้วคุณภาพ แผ่นมะพร้าว และพุทราแดงที่เต็มไปด้วยสารอาหาร เรียกได้ว่าเป็นธัญพืชแท้ๆเลยค่ะ แถมยังแพ็คแบบซองเล็ก สะอาดพกง่าย หยิบกินก็สะดวก ตื่นเช้ามากินแทนมื้อเช้าได้เลย ทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็สามารถทานได้อย่างสบายใจ ถ้ายังไม่เคยลอง แนะนำเลยค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาด ใครที่ไม่ชอบกินข้าวเช้าห้ามรู้เด็ดขาดเลยนะคะ นี่คือขนมแผ่นบางเมล็ดเชียพุทราแดง มันแก้วและมะพร้าว ทำจากธัญพืชล้วนๆ ไม่ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างคัดมาอย่างดี ทั้งเมล็ดเชีย มันแก้วคุณภาพ แผ่นมะพร้าว และพุทราแดงที่เต็มไปด้วยสารอาหาร เรียกได้ว่าเป็นธัญพืชแท้ๆเลยค่ะ แถมยังแพ็คแบบซองเล็ก สะอาดพกง่าย หยิบกินก็สะดวก ตื่นเช้ามากินแทนมื้อเช้าได้เลย ทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็สามารถทานได้อย่างสบายใจ ถ้ายังไม่เคยลอง แนะนำเลยค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาด